พู ตรงนี้ครับเป็นพลอยล็อกชมพู ดูจาก ภาพ อากาศ ตามสภาพอากาศนะครับ อันนี้ชุดนี้ ภาพอาจจะเบลอบ้างนะครับเราก็ค่อยซูม ชัดก็ได้ครับซูม สวยครับแดงชมพู สนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง เป็นพลอยของกองนะครับ